เซาเมื่อยค่ะพี่น้อง กินน้ำแล้วไปต่อค่ะ ไปต่อ พุ้นน่ะ เบิ่งสันเบิ่งสีแน่ โอ้ย เหงื่อเต็ม สนับสนุนโดย อิหยังล่ะนี่ ตักซี่ว่าซั่น <laughs> ตักซี่ น้ำลูกค่ะพี่น้อง น้ำลูกห่อไปโรงเรียน แต่อีแม่เอามากิน มาย่างละห่อมานำ บ่ได้อัน ปกติห่อน้ำ เอาน้ำเปล่าหรอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ห่อเนาะ เอานี่ล่ะ เบิดคักแล้ว ไปต่อค่ะ ฮ้อนค่ะพี่น้อง บ่ไหว ถอดเสื้อใส่ ถอดเสื้อออกแล้วหนาวเด้อบัดนี้ โอ้ย บ่มีความพอดีคักเนาะ เบิ่งสีเอ้ย มาค่ะพี่น้อง มา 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 จ้ำเอา จ้ำเอาค่ะ ย่างจ้ำเอา จ้ำเอาค่ะพี่น้อง ฝนตกริน บอกแล้ว ว่าเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดบ่คือหมู่ คันเฮ็ดหยังขึ้นมานี่ผิดแปลกแล้วเนาะพี่น้อง มาย่างออกกำลังกายฝนก็ตกห่ำว่าซั่น โอ้ย บ่เบิ่งดินฟ้าอากาศเบิ่งสี ออกกำลังกายไปนำ ย่างหาผักไปนำ <laughs> หาแต่แนวกิน ย่างหาแต่แนวกินพี่น้อง งานการบ่ได้เฮ็ด โอ้ยเนาะ แต่ว่าเบิ่งสีก็บ่ได้กินทั่วทีปดอกว่าพี่น้อง อันใดที่บ่มั่นใจ อันใดที่บ่มั่นใจก็บ่กินเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น โอ้ย พ่อใหญ่ลาวก็มานั่ง โอ้ <laughs> มานั่งว่าซั่น ลาวก็มาปั่นจักรยานออกกำลังกายคือกันเนาะค่ะพี่น้อง มา มา เราต้องทำได้ เพื่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพที่ดีเนาะค่ะพี่น้อง เราต้องเฮ็ดได้ ต้องมีระเบียบ ต้องมีระเบียบกับเจ้าของค่ะพี่น้อง ต้องมีระเบียบกับเจ้าของ กินหลายกินได้ ก็ต้องออกมาย่างกำลังกาย ออกกำลังกายได้คือกัน เนาะ คือเบิ่งสีว่านี่ล่ะ ถึงแม้นหนทางจะยาวไกลเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาย่าง บ่ต้องฟ้าว ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ เมื่อยก็เซาเมื่อยพี่น้อง คือกันกับการใช้ชีวิตเฮานี่ล่ะ คันเมื่อย คันบ่ไหวก็เซาเมื่อย เซาเมื่อยแล้วย่างต่อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ถึงเองเส้นชัย เดี๋ยวก็ถึงเองจุดหมายปลายทาง เนาะ เบิ่งสีก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้อง เชื่อว่าช่วงนี้ทุกคนก็สิอยู่ในช่วงที่เนาะ ค่อนข้างสิวิกฤตเนาะพี่น้อง งานก็บ่ได้เฮ็ด คือเบิ่งสีนี่ล่ะ บ่ได้ว่าผู้อื่น งานก็บ่ได้เฮ็ด บ่พอสิได้ไปไส ลูกไปโรงเรียนก็พอเอาเจาะเครื่องมือเนาะพี่น้อง ไปไสมาไสก็ต้องฟ้าวกลับไปฮับลูก ผุ่นสีผิว ทั้งสีแหล่สีดำใส่กัน ก็ต้องฟ้าวกลับไปฮับลูกค่ะพี่น้อง เพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะ ของหวึ่งศรี บ่ได้ง่ายค่ะพี่น้อง บ่ง่าย บ่ง่ายคือบ้านเฮา อยู่บ้านเฮายังว่าไปฝากพี่ฝากน้องฝากป้า พี่ป้าน้าอาได้เนาะ แต่อยู่นี่นี่คือบ่ค่ะพี่น้อง ต้องซ่อยเหลือเจ้าของเอง ปู่ย่าคันเพิ่นบอกว่าบ่เลี้ยงให้ เพิ่นก็คือบ่เลี้ยง เพิ่นบ่สนว่าหมู่เจ้าสิเฮ็ดแนวใด ให้แบบว่ารับผิดชอบตัวเจ้าของเอง คันบอกว่าบ่เลี้ยงหยุดก็คือหยุดเลยค่ะพี่น้อง บ่คือบ้านเฮาเนาะ ถ้าบ้านเฮา โอ้ เอามา เอามา มื้อนี้เลี้ยงให้ได้อยู่ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเบิ่งท่าเนาะพี่น้อง แต่อยู่นี่บ่ค่ะ บ่เลี้ยงก็คือบ่เลี้ยง แล้วแต่มึงสิเฮ็ดเอาเองโลด <laughs> ประมาณนี้ <laughs> หวึ่งศรีเว้าเป็นแปนจังซี่ล่ะพี่น้อง เว้าเป็นแปนจังซี่ล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการอยู่เมืองนอกนี่บ่ได้สำบาย โอ้ย เสื้อเหี่ย โอ้ย ผูกเสื้อก่อนพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง หวึ่งศรีก็พาย่างมาไกลได้พอสมควรแล้วเนาะ เดี๋ยวแต่ว่าก่อนหวึ่งศรีสิเมือบ้าน หวึ่งศรีสิพาแวะไปเบิ่งเรืออยู่หว่างนี่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมีบ่ เพราะว่าถ้าหน้าฮ้อนเนี่ย เพิ่นสิพากันเอาเรือมาลงหม่องนี้เนาะพี่น้อง เอาเรือมาลงแล้วก็พายเรือ พายเรือตากอากาศ <laughs> พายเรือตากแดดพี่น้อง เดี๋ยวหวึ่งศรีสิพาแวะไปเบิ่งหม่องนี้ แล้วก็หวึ่งศรีก็สิเมือบ้านค่ะพี่น้อง ก็สิแวะเข้าเฮือนแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าหวึ่งศรีสิพามาย่างใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเรือกันหม่องนี้ซะก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หม่องนี้สิเป็นทางย่างลงไปหม่องท่าเรือเนาะ ที่เพิ่นเอาเรือมาลงกันแล้วก็พายเล่นในช่วงซัมเมอร์เนาะพี่น้อง ในช่วงหน้าฮ้อน ไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าสิมีจักลำบ่ นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเอาเรือมาจอดไว้จั่งซี้เนาะ เป็นท่าของไผของมันเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ พู้นทางพุ้นเพิ่นพายเรือ เดี๋ยวหวึ่งศรีสิพาไปเบิ่งใกล้ๆค่ะ อันนี้เพิ่นน่าสิเอาเรือขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง คือสิบ่ได้เอามาลงดอก เพราะว่าอากาศมันบ่ค่อยดีเนาะ อากาศบ่ค่อยดี พู้นพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่พายเรือตากฝน พายเรือตากฝน บ่ค่อยมีเรือค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศยังบ่ได้ดีเนาะ อากาศบ่ทันได้ดีค่ะ อากาศบ่ทันดี <laughs> มีแต่เป็ด มีแต่เป็ดค่ะพี่น้อง เห็นปะ มีแต่เป็ด เดี๋ยวมื้อหน้าหวึ่งศรีสิถือขนมปังมานำ มีแต่เป็ดค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง หวึ่งศรีว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งเรือ แต่บ่มีเนาะค่ะ เพิ่นบ่พายกันเพราะว่าอากาศบ่ค่อยดีเนาะ มื้อนี้สิครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝั่งทางพู้น ฝั่งทางพู้นค่ะพี่น้อง ฝั่งทางพู้นก็สิเป็นหม่องจอดเรือที่เพิ่นขนสินค้า เพิ่นขนสินค้าเนาะ นี่แหละค่ะ มาเบิ่งเรือแต่ว่ามาเห็นแต่เป็ดค่ะพี่น้อง เนาะ นี่เห็นปะ มีผู้หนึ่งเพิ่นพายเรือไอ้นี่มาพี่น้อง แต่อากาศก็บ่ค่อยดี อากาศบ่ค่อยดีค่ะพี่น้อง ปกติถ้าอากาศดีนี่ เพิ่นสิมาพายเรือเล่นกันอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง พายเรือเล่น นี่แหละค่ะ ไปทางใดก็มีแต่ลำคลอง มีแต่น้ำล้อมรอบอยู่เนาะพี่น้อง มีแต่น้ำล้อมรอบอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นหยังเพิ่นถึงได้เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดได เฮ็ดเขื่อนกั้นเนาะ กันแบบว่าน้ำท่วมค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง พ้อกับหวึ่งศรีได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้หวึ่งศรีลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ